มาจ้าพี่น้องมากิน จี้ข้าวเกรียบนำกันเด้อจ้าเด้อ อาเจมีสีอื่นไหมลูก
มี
ฮะ อะไรครับ
มีอยู่ไหมอะ เอาไหม
เอา
มีสีม่วงกับสีเขียว
กินสีใด
นี่ไงก็ได้
อันนี้สิเป็นสีขาว บางคนก็มักแบบบ่กรอบมากก็มีเนาะพี่น้อง มาจ้า เอาสีม่วงสีเขียวมานำแหน่ลูก เออสุกแล้ว เกือบไหม้ไปแล้ว ใส่อีก
ใส่ยังแม่
ใส่เลยครับ
ใส่สีเหลืองต่อ
ผักแสบ ข้าวเกรียบ อ๋อนี่สีม่วง นี่เป็นสีม่วงจ้ะทุกคน โอ้โอ้โอ้ เอาพลิกบ่อยๆพี่น้อง พลิกบ่อยๆเดี๋ยวมันไหม้นะคะเดี๋ยวมันอะไรไหม้น่ะเกือบไหม้ไปแล้ว เหล็กคีบเฮาอยู่ไสบุ เหล็กคีบไหมลูก เนี่ยเล็กคีบอยู่นี่
นี่นะ
อยู่นี่ อยู่ตะกร้านั่นเลย ได้แล้วไป
อะไร นี่นะ
ไปมาแล้วพี่น้อง ข้าวเกรียบนะจ๊ะ สีเขียว เป็นสีเขียว สีใบเตย อันนี้สีมันม่วง แซ่บๆ สีม่วงจะสุกแล้ว
นะ
พอแล้วมั้งลูก
สีเขียวไม่ใช่
เอ้ยสีเขียว <laughs> อ้ายบอกผิด
ไอเสียไม่เราแม่
สุกแล้วพี่น้อง กินแบบบ้านๆเฮานะจ๊ะเนาะ อะไรต่อไปนะจ๊ะ สีขาวมาจ้ะสีขาว เอาเร็วๆเร็วๆนะจ๊ะ สีขาว ผู้ใดเคยกินแน่นี่พี่น้อง <laughs> คงจะไม่มีใครกินไม่เป็นเนาะ กินเป็นกันทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเกรียบข้าวเกรียบ แต่ก่อนนี่คันบ่เป็นเทศกาลอิหยังก็เนาะ กี้บ่เป็นบุญเป็นงานก็บ่ได้กินเนาะจ้ะเนาะ นี่มาเป็นแพ็คอย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่ แพ็คละยี่สิบบาท
อ๋อไม่
ลองดู สบายคักซุมื้อนี่
สีอะไรแม่ต่อไป
พอละมั้งเนาะ
พ่อเรา
จ้ะ